สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนค่ะคุณผู้ชมคะความยุติธรรมในบ้านเมืองของเรามีความศักดิ์สิทธิ์มากน้อยแค่ไหนหากมีความยุติธรรมเกิดขึ้นแล้วนะคะปัจจุบันค่ะก็ยังมีผู้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมอยู่เป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็มีอยู่ท่านหนึ่งค่ะซึ่งเขาได้นำป้ายคล้องคอแล้วก็เดินเข้าไปตามหน่วยงานต่างๆนะคะตลอดจนถนนชุมชนเขาก็เดินไปทั่วเพื่อเป็นการร้องขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวของเขาและเขาก็ประกาศไว้ว่าเขาจะคว้านท้องตัวเองด้วยนะคะและท่านผู้นี้นะคะเขาจะเป็นใครแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนอย่างไรเราก็จะไปพูดคุยกับเขากันและขณะนี้ค่ะทางทีมงานของเราก็ได้เดินทางจากกรุงเทพมาถึงที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะและด้านหลังของดิฉันนะคะก็เป็นบ้านเลขที่ 129/90 ซึ่งเป็นบ้านของผู้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมท่านนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปพูดคุยกับเขาถึงเรื่องราวทั้งหมดกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะในขณะนี้นะคะดิฉันก็ได้อยู่กับผู้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ
คืนวันที่ 26 กันยาปี 53 ครับ คือบุตรชายผมเป็นเด็กติดยา อันนี้ผมก็ยอมรับ เพราะว่าเพิ่งพาไปบำบัดที่ ราชบุรีกองพลพัฒนาที่ 1 แล้วก็เอามาทำงานที่นี่ได้ 5-6 เดือน แล้วก็ไปเจอกับเพื่อนที่ในโรงงาน ก็มาชวนดูดยา จะดูดในบ้านก็กลัวว่าผมจะว่าจะแล้วเมียเขาขู่ว่าถ้าดูดเที่ยวนี้เขาจะเลิกกัน ก็เลยเขาเลยชวนกันไปดูดที่บ้านร้างติดกับบ้านนายดาบคนที่ยิงลูกชายผม พอดูดจังหวะที่ดูดเสร็จ หมาก็เห่าหน้าบ้าน
อืม
หมาก็เห่าหน้าบ้านเขาก็ด้วยความที่เขามันก็ตกใจอ่ะ
ค่ะ
กลัวเป็นพวกผมกลัวตำรวจอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยปีนกำแพงบ้านซึ่งอยู่ติดกันซึ่งขั้นกลางระหว่างบ้านนายดาบตำรวจกับบ้านร้าง
อืม
เพื่อหันไปมองที่ถนนว่า ใครมาเขาบอกว่าถ้าเป็นตำรวจเขาก็จะปีนออกไปทางหลังออกท้องนาไปแต่นี้พอจังหวะขึ้นไปยืนมองหน้าบ้านก็โดนตำรวจข้างบ้านที่อยู่บ้านติดกันยิงตกจากกระด
อา อา อืม
ตินตกจากกำแพงเข้ามาที่บ้านร้าง
อืม
เลือดกองเลือดอยู่ในบ้านร้างทั้งหมด
อื
เสร็จแล้วเขาก็ไปแจ้งความตำรวจ ว่าลูกชาย
ใครไปแจ้ง
ดาบตำรวจคนที่ยิงลูกผม
อ่า อ่า
อืม
ไปแจ้งความว่าลูกผมบุกรุกเข้ามาในบ้านเขาไปทำท่างัดแงะที่ประตูหลังบ้าน
อ่า อ่า
อืม
เขากล่าวหาว่าอย่างนี้เลยว่าเขาตื่นมาตอนดึกเพราะหมาเห่า
อืม
ซึ่งมันก็สอด
ช่วงนั้นกี่โมง
ประมาณตี 2 ตี 3
อ่าฮะ
อืม
ซึ่งเขาก็สอดคล้องกับลูกผมคือหมาเห่าลูกผมก็ปีนเขาก็ตื่นมาหมาเห่ามันก็สอดคล้องกันแล้วจุดหนึ่งแล้วจุดที่สองเขาบอกว่า
อ่า ครับ
เขาตื่นเขาก็ถือปืนลงมาข้างบ้านเห็นเงาตะคุ่มคุ่มที่ประตูหลังบ้านเหมือนกับงัดจะงัดจะแงะแล้วก็ร้องถามว่าใคร
อืม
ฮะ
พอร้องถามว่าใครเขาได้ยินเสียงโลหะกระทบกันเขาเลยยิงปืนขู่ขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
ฮะ อืม
แล้วบุตรชายผมก็วิ่งไปที่กำแพงหลังบ้านด้านทิศตะวันออก
บุตรชายอยู่ในบ้านตำรวจหรือเปล่า
ไม่อันนี้เขากล่าวหาไม่ได้เข้าครับอันนี้คือข้อกล่าวหาของเขานะ
อ๋อ อ่าฮะ
อ่า
ข้อกล่าวหาเขาบอกว่าบุกผมบุกรุก
อ่า
ยิ่งไปที่กำแพงริมกำแพงทิศตะวันออกซึ่งมีบันไดพาดอยู่
ครับ
แล้วหันหน้าวาดมือทำท่าจะยิงเขา
ครับ
อืม
เขาเลยยิงป้องกันตัวไปหนึ่งนัด
อืม
อืม
แล้วบุตรชายผมก็ปีนกำแพงไอ้ปีนบันไดหนีขึ้นไปบนกำแพง
ลูกชายก็มีอาวุธด้วย
ไม่มีครับแต่
ไม่มี
อ๋อ
ว่าเขายัดมา
เขากล่าวหาว่าเรามีปืน
เขา
อ๋อนี่คือเป็นคำพูดของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ยัดมา คนที่ยิง
อ๋อ อ่ะ
ก็และข้อสงสัยของผมก็คือตามมาเลยครับข้อแรกหมาเขา8ตัว
ครับ ครับ
อืม
บุตรชายผมลงไปนี่ก็เก่งเกินมนุษย์
อืมใช่หมาตั้งแต่
ฮะ
และคืนนั้นเป็นช่วงมรสุม26 กันยา
ครับ
อืม
มันคืนเดือนมืดเขาจะเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มไหมข้อ
ฮะ
2แล้วก็อันดับที่3ตรงประตูหลังบ้านเขามีโต๊ะตัวใหญ่วางหม้อไหถ้วยชามกะละมัง
อืม อืม
ถ้าบุตรชายผมจะงัดแงะที่ประตูหลังบ้านอย่างที่เขากล่าวก็ต้องยกทั้ง
ครับ
อืม
รอยนิ้วมือก็ยังอยู่เต็มและเครื่องมืองัดแงะก็ไม่มี
ครับ
แล้วก็ข้อ3ถ้าเขายิงในบ้านจริงหยดเลือดในต้องอยู่ในบ้านเขา
อืม
นี่จากคำให้การของทั้งสารวัตรทั้ง หลายคนเขาบอกว่าไม่มีหยดเลือดในบ้านทั้งบนกำแพงทั้งกระไดไม่มี
อืม
ฮะ
นี่เราก็สงสัยละ
ครับ
แล้วก็วิถีกระสุนซึ่งตำรวจไม่ยอมพิสูจน์เลยทำไงก็ไม่ยอมพิสูจน์
อืม
คือบุตรชายของว่าโดนยิงบนกำแพงแต่นายดาบบอกว่ายิงที่มุมกำแพงในแนวระนาบ
ฮะ
อืม
เขาบอกเขาฟักปืนออกมาแล้วยิงผมถามถ้ายิงเข้าก้นปุ๊บ
อืม
กระสุนต้องลงที่ไหน
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
กระสุนนี่ต้องจากก้นนี่ต้องลงไปที่ต้นขาใช่ไหมเพราะว่ามันยกกดปืนลงแต่นี่
อืม อืม
ได้รับการผ่าลำไส้
อืม
กระสุนขึ้นไส้ไส้อยู่บนก้นหรือว่าหรือล่างก้นแล้วครับ
อืม
เนี่ยข้อสงสัยผมตั้งแต่วันแรกแล้ว
ครับ
อืม
ซึ่งตำรวจก็น่าจะรู้ดี
ครับ
แต่ว่าไม่ยอมทำแต่รีบร้อนไปที่โรงพยาบาล
อืม
อืม
ไปให้บุตรชายเซ็นรับสารภาพ
อืม
อ่า
ถามว่าบุกรุกและสภาพบุตรชายเพิ่งผ่าตัดออกมาโดนวางยาสลบไปถามเขาซิเด็กก็อยากพักผ่อนพูดตามตรงก็เลยว่าอ้าวบุกรุกใช่ไหมเขาบอกว่าเขาบุกรุกเข้าบ้านร้างไปดูดยาจริงเขาก็รับสารภาพตรงนู้นแ
อืม
อืม
ต่ไม่คิดว่า
อืม
เขาจะกลายเป็นรับสารภาพตลอดข้อหา
อืม
อืม
แล้วปืนข้อที่มาของปืนนี่มาเจอตอน 9 โมงเช้า
อื
โดยชาวบ้านผู้หวังดี โทรแจ้งไปที่ดาบจ่าสามารถที่อยู่ที่ป้อม
อืม
บอกว่าเจอปืน
อืม
อันนี้ข้อผมก็แปลกใจครับรอยนิ้วมือก็ไม่
อืมรอยนิ้วมือที่ปืนไม่มี
ใช่
มีครับ
อืม
อันนี้ตรวจแล้วใช่ไหม
ตรวจแล้วครับ
อา
ให้การในชั้นศาลด้วย
ครับ
อืม
แล้วก็ มันอยู่ในพงหญ้า
อืม
อืม
ซึ่งคนผ่านมาไม่สามารถจะมองเห็นได้
ใช่ใช่
อา
แล้วปืนนี่อยู่สภาพใหม่ภาพถ่ายปืนก็มีผมไปขอคัดจากศาลมาละ
อืม อืม
เนี่ยเราก็สงสัยเราบอกว่าให้หาที่มาของปืนด้วย
อืม
ผมว่ากลัวจะโดนยัดข้อหาแต่
อืม
อืม
เขาก็เฉยกันอย่างเดียว
อืม
อืมเฉยหมายถึงใครเฉย
จากวัดท้องที่
ท้องที่ไม่ทำตามร้องขอ
อ๋อ
ใช่ครับ
ค่ะ
เราร้องขอไปแล้วใช่ไหมว่าขอให้ตรวจพิสูจน์
ใช่ครับ
อืม
พิสูจน์ไม่ว่าจะเป็นพิสูจน์วิถีกระสุนเขาก็เฉยอย่างเดียว
อืม
มั่วนิ่มอ่ะ
อืม ครับ
คือใหม่ๆตำรวจไม่รับแจ้งความคนที่ยิงไอ้เรื่องที่ผมกล่าวว่าเขาป้องกันตัวเกินเหตุเขาไม่พูดถึง
ครับ
แล้วมันต้องไปร้องเรียนหลายที่จนเขาอะไรคือว่ารับแจ้งความหลังจากนั้นอีกหลายเดือนอ่ะ
ไปร้องเรียนที่ไหน
เท่าโหสตช. ตองหนึ่ง
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตองหนึ่ง
ต้องหนึ่งคือ
ไอ้บ้านเลขที่ตอง11ของทำเนียบรัฐบาลอ่ะ
อ๋อครับครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็
ศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์อาครับ
ใช่ครับแล้วก็ไปจเรตำรวจ
ครับ
แล้วก็ไปที่สอบสวนกลาง
ครับ
แล้วก็ภาคหนึ่งภูธรจังหวัด
ครับ ร้องมาหลายที่เลย
แล้วก็ไปสภาทนายความ
ครับ
สภาทนายความเขาก็รับ แก้ต่างให้
ครับ
แล้วก็ไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วก็ปปท.แล้วก็ปปช.
ครับ ไปร้องทุกที่เลย
ครับ
อืม
แล้วผล
ปปช.นี่เรื่องก็อยู่ในอนุกรรมการส่งเรื่องอยู่
ครับ
ส่วนปปท.นี่ภาคหนึ่งรับเรื่องส่งไปแล้ว
ครับ
เรียกผมไปสอบอีกรอบแล้วก็ส่งเรื่องกลับไปทางสำนักงานปปท.
ครับ อืมตอนนี้มีหนังสืออะไรหน่วยงานที่เราไปร้องเรียนน่ะมีตอบรับมาบ้างหรือเปล่า
ก็มีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพก็บอกว่าจะหาทางช่วยเหลือ
ครับ
ก็ยังไม่รู้เขาจะช่วยยังไงเขาแต่มันก็ยังเห็นว่าไอ้เงินช่วยเหลือเยียวยาต่างๆมันก็ ต้องรอให้คดีสิ้นสุด
ครับ
เพราะว่ารอที่ฎีกาไอ้ข้อหาบุกรุก
อืม
แต่ว่าแล้วก็ ชั้นต้นอ่ะศาลยกฟ้องเพราะหลักฐานแต่ชั้นอุทธรณ์นี่พูดตรงๆเลยครับผมไม่ทราบว่ามีการอุทธรณ์
อืม
เขาบอกว่าผมไปถามว่าเขาอุทธรณ์อัยการให้อุทธรณ์ไหมที่ศาลศาลบอกว่าไปรอที่บ้านได้เลยเดี๋ยวหนังสือส่งไป
ครับ อืม
ผมรอจนหนังสือก็ไม่มีส่งจนคำพิพากษาตกมาถึงได้รู้ว่าอุทธรณ์เขาอุทธรณ์ฝั่งเดียวผมไม่ได้แก้ต่างทั้งที่เราชนะชั้นต้นแล้วแล้วจะเสียสิทธิการอุทธรณ์ทำไม
ครับ ครับ ครับ
ศาลเลยตัดสิน จำคุก3 เดือนปรับ 3,000 โทษจำรอลงยา1 ปีแล้วเนี่ยก็ไปขอให้ทนายขอแรงที่ว่าศาล
ครับ ครับ
ช่วยฎีกาให้
ครับตอนนี้ฎีกาอยู่
ใช่ครับไอ้ข้อหาบุกรุก
อืม ครับ
ส่วนข้อหา พยายามฆ่าไอ้เจตนาฆ่าอะไรเนี่ยที่เขายิงลูกผมน่ะ
อืม
อัยการสั่งไม่ฟ้อง
เพราะว่า
ตำรวจทำสำนวนอ่อนไม่แนบสำนวนวิถีกระสุนไม่แนบไอ้หยดเลือดคือไม่พูดถึงฝั่งที่เป็นประโยชน์กับฝั่งผม
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราจะพักกันก่อนค่ะช่วงหน้าเราจะกลับมาดูถึงเอกสารนะคะว่า ผู้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมท่านนี้เขาไปยื่นที่หน่วยงานไหนบ้างค่ะพักสักครู่เดียวค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.
เอกสารที่อยู่ตรงหน้าดิฉันก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะเดี๋ยวจะให้คุณณัฐวัฒน์นั้น บอกให้ฟังว่าได้ไปร้องเรียนที่หน่วยงานไหนบ้างค่ะ
เริ่มแรกผมก็ไปร้องขอความเป็นธรรมจากสภาทนายความ แล้วก็ท่านก็รับช่วยแก้ต่างให้ แล้วก็ ต่อจากนั้นผมก็ไปร้องตามหน่วยงานของตำรวจคือ ภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วก็ภูธรภาคหนึ่ง แล้วก็ ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็ส่งเรื่องต่อให้จเร แล้วก็มาคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ซึ่งท่านคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนชาติก็มีหนังสือตอบรับกลับมา ว่า ตำรวจได้ล่วงละเมิดแต่ก็ทำหนังสือสอบถามไปโดยคณะกรรมการชุดใหญ่ แล้วก็ ไปที่ อันนี้คือบ้านเลขที่ตอง1 4ตัวของทำเนียบรัฐบาลอันนี้ไปร้องตอนที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์มาอยุธยา ก็ยังไม่ได้ แล้วก็มีทำหนังสือถึงท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมท่านก็มีความอนุเคราะห์ให้ปปท.ออกมาสอบถามเรื่องตอนนี้เรื่องที่ ส่งกลับไปที่สำนักงานใหญ่ แล้วก็มีท่านผู้ตรวจการแผ่นดิน ท่านก็กำลังพิจารณาอยู่ และอันนี้คือหนังสือท้วงถึงท่านอัยการจังหวัดเมื่อตอนที่ เกิดเรื่องยังไม่ทันได้สั่งฟ้องทำหนังสือท้วงถึงท่านอัยการแต่ท่านอัยการก็ไม่เรียกไปสอบถามเรื่องราว ข้อที่เราติดใจ และส่วนนี้หลังจากที่ไปประท้วงก็มีตำรวจบอกให้ไปทำเรื่องร้องที่จเรตำรวจแห่งชาติใหม่ และหลังจากที่เราไปร้อง บ้านเลขที่1เมื่อตอนที่ท่านนายกมาอยุธยาก็มีหนังสือตอบรับจากกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ2ฉบับ แล้วก็มีของท่าน วุฒิสภาหนังสือเรียกไปสอบถามเรื่องราว ฟังความคิดเห็น แล้วก็มี ท่าน ผู้ ตรวจการแผ่นดิน ท่านผู้ ก็ทำเรื่องให้เสนอไปที่ ให้เราไปติดต่อเพื่อเสนอ เรื่องราวให้ สำนักปกเกล้าพิจารณาหาทางช่วยเหลือคนจนต่อไปในให้รับความยุติธรรม ซึ่งท่านก็เสนอแนะให้ไปที่คปก.แต่ว่าเราก็ติดที่ไม่มีรายชื่อ 20,000 ชื่อรับรอง ในการเสนอ ก็ได้แต่เขียนอย่างนี้เพื่อให้แบบว่าให้ท่านหาทางช่วยเหลือต่อไป เพื่อคนจนจะได้มีโอกาสยืนในสังคมมั่ง เพราะผมก็ไม่ได้หวังว่าลูกชายผมรอด ถ้าลูกชายผมรอดแค่หวังให้ลูกชายผมพ้นผิดแค่ศาลยกฟ้องผมก็น่าจะพอใจแล้ว แต่ถ้าผมต้องการเงินทอง ผมก็ฟ้องข้อหาที่เขาทำร้ายร่างกายลูกผมจนต้องหยุดงานกระสุนคาให้ตัวผมสามารถเรียกค่าเสียหายได้แต่ผมก็ไม่อยากได้แต่ต้องการคือ ให้คนจนน่ะมีโอกาสในสังคมมั่ง ที่ทำอย่างเงี้ย ที่ประกาศฝานท้องเพื่อเป็นอุทาหรณ์ต่อไปเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไม่รังแกประชาชนอีกต่อไป เขาได้จำเอาไว้
รูป รูปถ่าย ของบุตรชายนี่เป็นยังไง
อ๋อนี่ครับเขาโดนยิง จากก้นทะลุขึ้นลำไส้2จุด จนผ่าลำไส้ไอ้ตรงเนี้ยที่ผมติดใจตั้งแต่ทีแรกละ เพราะเขาก็ยิงในแนวระนาบถ้าเขากดกระสุนลงกดปืนลงต่ำกระสุนก็เข้าก้นก็นั่นทะลุลงต้นขวาแต่นี่มันขึ้นไส้ ไส้มันอยู่ บนก้นหรือล่างก้นล่ะครับที่ผมติดใจในทีแรกเลยแต่เขาไม่มีใครทำอะไรให้ผม
อืม ก็คือลักษณะมีการยิงล่างขึ้นบน
ใช่ครับ
ก็คือยืนบนกำแพงนั่นเอง
ใช่ครับมันถูกตามที่ลูกผมพร้อมด้วยรอยเลือดที่เราติดใจอะ
ก็คือรอยเลือด
รอยเลือดก็อยู่ในบ้านร้าง
อยู่ในบ้านร้างไม่ได้อยู่ในบ้านผู้ที่ว่ากล่าวหาเรา
คนยิง ใช่ครับกล่าวหาว่ายิงในบ้านทำไมยิงแล้วไม่มีรอยเลือด
อืม
ถ้าเขายิงในแนวราบ จากยืนหากันเนี่ย ถ้ายิงเข้าก้นกระสุนมันก็ต้องทะลุจากก้น ลงไปที่ต้นขาถ้ายิงแนวเฉียง
ครับ
แต่ถ้ายิงขึ้นมาก็จากทะลุจากหน้าไปหลัง อันนี้หลังมาหน้าหรือยังไงแต่นี่มันเข้าข้างทะลุไปตรงที่ด้านข้าง
อืม
กระสุนมันก็คือมันคำให้การตรงกับทางบุตรชายผมให้การมากกว่าแต่ว่าตำรวจคือไม่สนใจรีบร้อนอย่างเดียวคือให้ไปเซ็นรับสารภาพ
อืม
ขณะที่เพิ่งผ่าตัดออกสภาพอย่างเงี้ย มีเครื่องช่วยหายใจ วางยาสลบ อันนี้นะฮะคือสิ่งที่เขาทำกันก่อนอันดับแรก เขาจบสืบสวนสอบสวนมาที่จากสถาบันไหนครับเนี่ย
แล้วเราไปร้องหน่วยงาน DSI ไหม
อ๋อ ท่าน DSI เห็นข่าวที่ผมไป แล้วก็เข้ามาหาที่ถึงที่บ้านเองเลย
อ๋อมาที่บ้านเลย
ใช่ครับมาทำสำนวนอะไรเสร็จแล้วก็
อ่ะ
เรียกผมไปพบที่สำนักงาน DSI ที่ชั้น 6 โดยมีนายตำรวจเก่าคนท่านหนึ่ง ท่านก็บอกว่า เขาก็อัยการสั่งยุติเรื่องราวแล้วเขาก็ไม่สามารถจะรื้อฟื้นอะไรได้ แล้วเขาก็พูดว่าระหว่างเด็กติดยากับตำรวจผมก็ลำบากใจแค่นั้น นี่เราก็ไม่อยากพูดอะไรมาก
ลำบากใจนี่หมายถึงยังไง
เขา เนี่ยเริ่มยังไงดีเขาบอกว่า ระหว่างเด็กขี้ยาเขาพูดแค่นี้
ระหว่างเด็กขี้ยากับ
ตำรวจ
ให้เราให้ชั่งน้ำหนักเอา
ใช่ครับให้เราชั่งน้ำหนักเอาเองว่าเขาถ้าเราเป็นเขาเขาจะทำยังไงอย่างเงี้ย ตำรวจ1นายปืน1กระบอกสุนัข8ตัว กับบุตรชายผมคนเดียวเนี่ย เป็นการป้องกันตัวเหรอครับ
ร่องรอยในบุตรชายเนี่ยที่ถูกยิงเนี่ยมีรอยสุนัขกัดไหม
ไม่มีครับ
เพราะอะไรถึงไม่มี
ผมไม่ทราบเหมือนกันลูกผมอาจจะใส่เกราะไปก็ได้มั้ง
การที่ไม่มีรอยสุนัขกัดเนี่ยก็หมายความว่ายังไม่ได้ลงไปเหยียบในบ้านของ
ใช่ครับ
ผู้ที่อ้างว่าเป็นตำรวจเนี่ย
ใช่ครับ
คิดว่าอย่างนั้นไหม
ใช่ครับเนี่ยสุนัขในรูปก็มีครับจะให้ดูเลย เนี่ยรูปสุนัขก็มีไม่ใช่ไม่มี เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับรูปสุนัขของเขา
อันนี้สุนัขที่อยู่ภายในบ้านของเขา
ในบ้าน ใช่ครับ
ขณะนี้ที่ภาพที่เห็นนี่คือเขาปล่อยออกมาวิ่งข้างนอก
ครับ
กี่ตัวฮะที่อยู่ในบ้านเขา
ซึ่ง อยู่ในบ้านทั้งหมด8ตัวครับแต่ที่เห็นในรูปนี่7ตัว
อืม
เพราะวันนั้นท่านทนายเขาบอกว่าอยากได้รูปสุนัขเพื่อเอาไปยืนยันในชั้นศาล
ฮะ
ผมก็เลยจอดรูปเนี่ยท้ายรถผมแล้วก็ถ่ายรูปไปสุนัขก็วิ่งเกลียวมาละ
ฮะ
และนี่ถ้าเข้าไปในบริเวณบ้านที่มีรั้วล้อมรอบกลางคืน
ฮะ
ผมก็ยังไม่อยากจะคิดเลยว่า มันจะทำไงบ้าง
มันจะกัดลูกเราขนาดไหน
ใช่ครับ
ถ้าลงไปจริง
ใช่ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะรูปถ่ายของผู้บาดเจ็บแล้วก็หนังสือร้องทุกข์ที่ส่งไปตามหน่วยงานต่างๆนะคะปรากฏว่ายังไม่เป็นผลกับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนท่านนี้เลยค่ะจนเขามีความคิดที่จะ คว้านท้องของตัวเองเพื่อประท้วงในเรื่องความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเขานะคะเรื่องราวของเขาค่ะยังไม่หมดลงเพียงเท่านี้นะคะเราจะกลับมาติดตามกันต่อในตอนหน้าค่ะช่วงนี้นะคะเราจะพักกันก่อนช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วงปุจฉาวิสัชนาและชมประติมากรรมฝีมือสวยๆค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999
ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway.
ระมัดระวังในการที่จะบริหารชีวิต บริหารความเสื่อม บริหารทรัพยากร บริหารวัตถุ ให้มันเหมาะสมกับสถานภาพฐานุรูป และกำลังสติปัญญา กำลังบริโภคของตนให้มันเหมาะสมกับความสามารถด้วย ไม่ใช่บริโภค 500 แต่ความสามารถ 50 อย่างนี้ก็กลุ่มละ อย่างนี้ก็เสื่อมหนักกว่าเก่าอีกละ ไอ้บริโภค 50 แต่ความสามารถ 500 ไอ้อย่างนี้ก็พอจะยิ้มได้ต่อ3โรคละ ยิ้มได้ว่าเราชนะความเสื่อมหรือไม่ก็ล้ำหน้าความเสื่อมไปได้
พี่ครับ
ครับ
ขั้นตอนการทำแกะสลักไม้ตัวเนี้ยขั้นตอนแรกทำยังไงครับ
ก็เราต้องวางแบบก่อนนะครับ
ฮะ
จะมีแบบลักษณะอย่างนี้ครับ ก็ขั้นตอนก็คือติดกาวลาเท็กซ์ลง บนพื้นไม้
ครับ
ครับเป็นลักษณะอย่างนี้ ลักษณะอย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็ จากนั้นก็ใช้มือขุด ใช้มือแกะสลักตามลายตามแบบ
ฮะเราต้องปักไปที่พื้นไม้ก่อน
ครับผม ใช่ครับ
อ๋อเพราะพื้นไม้ปุ๊บแล้วก็เราต้องไล่แกะไปเรื่อย
ใช่ครับ ใช่ครับก็แกะตามลายที่เราออกแบบไว้
อ๋อ
ครับ ก็โดยใช้พวกเครื่องมือนี่เขาเรียกว่าสิ่ว
ครับ
ครับผมใช่ สิ่ว
อืม การ ติดแบบนี่ใช้เวลานาน
ไม่นานฮะก็ใช้กาวลาเทค ทั่วไปครับกาวลาเทคผสมกับน้ำนิดหน่อยก็ฉาบทาฉาบไปแล้วก็เอากระดาษติด
อืม
ครับใช่
ลวดลายต่างๆที่อยู่ในกระดาษแผ่นนี้เนี่ย เป็นแนวคิดยังไงฮะ
เป็นแนวคิดของหลวงปู่ครับที่จะเอาแบบรูปแบบไหนเราก็ออกแบบมาให้หลวงปู่ดูครับ
อ๋อถ้าหลวงปู่โอเคก็
ครับ
ทำเลย
ใช่ครับผม
แต่ถ้ามีการแก้ไขไม่ส่วนใหญ่
ก็มีฮะหลวงปู่ก็บอกว่าแก้ส่วนนั้นส่วนนี้ครับ
อ๋อจนเป็นที่น่าพอใจแล้วถึงจะวางแบบ
ใช่ครับผม
อืม
ค่ะคุณผู้ชมคะความยุติธรรมจากหน่วยงานหลายๆหน่วยงานที่ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนท่านนี้ได้ส่งหนังสือร้องขอความเป็นธรรมไปก็ยังไม่เป็นผลเลยค่ะซึ่งในระยะเวลา3ปีที่ผ่านมานะคะเขาก็ได้ออกไปตีฆ้องร้องป่าวเกือบทุกวันและก็ได้ประกาศไว้ว่าจะคว้านท้องของตัวเองในวันที่13ตุลาคมซึ่งเป็นวันตำรวจถ้าหากยังไม่ได้รับความเป็นธรรมอีกค่ะในตอนหน้านะคะเราจะไปดูกันว่าเขาท่านนี้นะคะจะออกไปเดินตีฆ้องร้องป่าวที่ไหนบ้างและจะได้รับคำแนะนำจากประชาชนผู้ที่พบเห็นอย่างไร รวมไปถึงเขามีความคิดอย่างไรที่จะคว้านท้องของตัวเองนะคะ ต้องติดตามชมกันในตอนหน้าค่ะ วันนี้เวลาของรายการ Voice เสียงประชาชน ก็หมดลงเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมายอยากจะปรึกษาทนายความ สามารถโทรมาปรึกษาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างค่ะ และคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีเรื่องราวอยากจะร้องเรียน หรือว่ามีเรื่องราวดีๆ ที่อยากจะให้รายการของเรานั้นนำเสนอเพื่อเป็นประโยชน์กับสังคมนะคะ ก็สามารถส่งเข้ามาตามอีเมล หรือว่าที่อยู่ที่ขึ้นให้อยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะ วันนี้นะคะดิฉันและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอกชาแนลสวัสดีค่ะ